ทำไมเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของไทยจึงไม่ค่อยกล้าที่จะใช้อาวุธกับผู้ต้องหา หลาย ๆ ครั้งเราเห็นตามสื่อโทรทัศน์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ค่อยกล้าที่จะใช้อาวุธร้ายแรงกับผู้ต้องหา ต้องมีการลำดับใช้อาวุธตั้งแต่เบาไปหาหนัก วันนี้มีข้อสังเกตทางกฎหมายมาเล่าสู่ฟังครับ การบังคับใช้กฎหมายของไทยนั้น การจับบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 83 โดยการจับในมาตรา 83 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาวรรคท้าย บอกว่าให้เจ้าหน้าที่ใช้กำลังได้ตามสมควรในการจับ แต่ไม่ได้ขยายขอบเขตว่าตามสมควรนั้นสมควรขนาดไหน เมื่อเกิดการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเกิดขึ้น และมีการใช้อาวุธและใช้กำลัง ให้กลับไปใช้หลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 เรื่องของการป้องกันตัว ดังนั้นเจ้าหน้าที่เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขึ้น จึงไม่ได้สิทธิพิเศษเหนือประชาชนทั่วไป จะต้องถูกตั้งข้อกล่าวหา เช่นเดียวกับประชาชนทั่วไป มีเพียงมาตรา 150 วรรค 3 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาที่เจ้าหน้าที่สามารถอ้างขึ้นว่าเป็นการกระทำระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งในมาตรานี้พนักงานอัยการ พนักงานฝ่ายปกครอง แพทย์ และพนักงานสอบสวน จะร่วมกันดำเนินการชันสูตรพลิกศพ ให้เป็นคดีวิสามัญฆาตกรรม ซึ่งพนักงานสอบสวนจะต้องฟังคำสั่งพนักงานอัยการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 150 วรรค 6 กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจพิเศษแก่เจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย เพียงแต่ว่าป้องกันสมควรแก่เหตุหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อไม่นานมานี้มีการยกฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจ วิสามัญฆาตกรรม เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อาวุธปืนป้องกันตัวชายถือมีดพยายามวิ่งเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่สถานีตำรวจ ศาลชั้นต้น พิพากษาลงโทษ ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาลงโทษ แต่ศาลฎีกายกฟ้องเจ้าหน้าที่กว่าจะหลุดพ้นคดีใช้เวลาหลายปี ดังนั้นเราจึงเห็นเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตำรวจหรือฝ่ายปกครอง ไม่ค่อยกล้าที่จะใช้อาวุธกับผู้ต้องหา การพาอาวุธปืนติดตัวไปจึงเป็นเพียงการป้องกันตัวและให้ง่ายต่อการจับกุมเท่านั้น หลายต่อหลายครั้งเราจึงเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองของไทย ค่อยๆลำดับการใช้กำลังไม่ได้ใช้ความเด็ดขาดเหมือนเจ้าหน้าที่ต่างประเทศอย่างที่เราเห็นในคลิป เราจะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายปกครองถูกตั้งข้อหาแล้วเรื่องราวในระหว่างนั้นต้องกินระยะเวลาหลายปีเสียทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายนี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ของไทยไม่ค่อยกล้าที่จะใช้อาวุธกับผู้ต้องหาเท่าที่ควร